ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้ใหม่ล่าสุดเลยในครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
จริงๆแล้วผมชอบชื่อร้านเขามาก ผมไม่รู้ว่าเขาคิดได้ยังไงจริงๆฮะร้านเขาชื่ออะไรรู้ไหมชื่อธัญพัฒน์การทอด
เหมือนธุรกิจการยาง
ถ้าการยางนี่ผมเคยได้ยินแต่ว่าอันนี้คือการทอดถ้าเรื่องทอดขอให้บอกฉันเพราะฉันคือธัญพัฒน์การทอดเนี่ย
ครับ แต่ การทอด เลยอย่างนี้เลย
เมนูที่มาสอนในวันนี้ก็คือเปาะเปี๊ยะไส้ผักวุ้นเส้น
ครับ
เวลาเราจะทำเปาะเปี๊ยะกินเนี่ยเรามาดูเอ๊ะเขาคิดยังไงแล้วเขาทำยังไง
ฮะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจินนิพัฒน์ธนาโชควรางกุลจากร้านธัญพัฒน์การทอดครับ
วราง
น้องบีมน้องบีม
บีมนี่เป็นลูก บีมนี่เป็นลูกนี่ฮะบีมนี่เป็นลูกเพราะคุณแม่คือคุณแม่คือธัญพัฒน์
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ชื่อจินนิพัฒน์
ใช่ค่ะ
ที่บ้านใครตั้งชื่อให้เหรอ
คุณพ่อค่ะ
นี่ไอ้ทัดพัฒน์อะไรทั้งหลายนี่พ่อทั้งนั้นเหรอ
แล้วมีพี่สาวนะมีพี่สาวชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ นิชาพัฒน์ค่ะ
นิชาพัฒน์โอ้โหเหลือเชื่อเลยแต่บ้านเขาเหลือเชื่อจริงบีมนี่เรียนหนังสืออยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเรียนอยู่ที่ไหนลูก
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ
ครับผมเขากำลังจะเชิญออกแล้วนะครับ
เอาทำไมอะครับ
คือเรียนนานนะฮะเรียนนานนะฮะเรียนนานนี่เรียนเข้ามาปีที่6แล้วนะฮะ
มาไม่ใช่ครับเขาอยู่ปี
6
4 มา 5 ปีแล้ว
โอ้ยไม่ถึงโอ้ยนั่นแย่กว่าที่ผมพูดอีกนะ
อ๋อพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ครับอันนี้ก็ล้อกันไปล้อกันมานะครับความจริงไม่ใช่นะเรียนอยู่ปี4แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
กำลังจะจบแล้วนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
หนูอยู่ไอการทอดนี้เห็นแม่ทำมันนี่นานแค่ไหนแล้วลูก
โอ้โฮตั้งแต่หนูยังไม่เกิดได้เลยนะคะ
เนย
เอาไม่เกิดแล้วเธอเห็นได้ไง
เออมันก็เริ่มเติบโตมาเรื่อยๆใช
อ๋อหมายถึงเริ่มมาจากตอนนั้น
่ค่ะ
อ๋อแล้วก็คือเห็นมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ คือหนูขายตั้งแต่แบบอายุ10ขวบหนูขายคนเดียวมาแล้วค่ะ
เหรอ
จริงๆครับนี่เรื่องจริงเพราะว่าอะไรรู้ว่าแม่ก็ทำมานี่เป็น20
ใช่ค่ะ
กว่าปีนะ
ถูกค่ะ
ถูกมาทำมา20เขาเรื่องทอดนี่ก็ทำแต่ไอชื่อคำว่าธัญพัฒน์การทอดนี่เพิ่งมาตั้งเมื่อไหร่
มาตั้งเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะ
นั่นไงใครคิด
คุณแม่ค่ะ
แม่แกคงฟุ้งซ่านนะครับแกทอดมา20 กว่าปีแล้วแกก็งงๆแกจะเอายังไงดีแล้วชื่อร้านเมื่อก่อนชื่อธัญพัฒน์หรือเปล่าก็
ธัญพัฒน์การทอด
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับชื่ออะไรเมื่อก่อน
แบบร้านทอดของเจค่ะประมาณ
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
คือเขาก็จะเรียกกันร้านทอดของเจร้านทอดของเจแต่ไม่ได้เป็นชื่อด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งแม่คิดครับไม่รู้ใครเข้าฝันครับและแม่ตื่นเช้ามาแม่ก็พูดว่านับจากนี้เป็นต้นไป
ฮะ
ร้านของฉัน
ร้านเราจะชื่อธัญพัฒน์การทอด
ธัญพัฒน์การทอด
ที่บ้านมาฟังพูดว่าไง
ค่ะที่บ้านบอกโอ้คิดได้ยังไงคะเนี่ย
โอ
รู้สึกแบบเป็น
้
feel ที่แบบโอ้ก็ดูยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็น feel ที่แบบเออมันก็เป็นชื่อแม่ด้วยเพราะแม่เขาก็แบบเล่นใหญ่อยู่แล้วเวลาอะไรทำอะไรทุกอย่างก็ต้องใหญ่ไปด้วยก็ธัญพัฒน์ด้วยแบบนี้
แม่เล่นใหญ่ เรื่องของเรื่องมันเกิดจากยางแตก
<chuckles>
อ๋อยางแตก
แล้วไปนี่ฮะ
เข้าร้านยาง
สิริโชคการยาง พอเข้าสิริโชคการยางเสร็จนั่งวางเอ้ยมันยังการยางได้
เขาก็มีการอย่างได้
แล้วทำไมเราจะ
ธัญพัฒน์การทอดไม่ได้
การทอด
ของเขาอร่อยนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็
ครับ
พูดตรงๆกำลังดังมากนะยกทัพเพราะว่าเขาเป็นการทอดจริงๆเขาทอดทุกอย่างที่จะทอดได้แต่วันนี้ที่จะมาสอนคือปอเปี๊ยะไส้ผักวุ้นเส้น
โหแรง
ดูซิว่าเขาทำอย่างไรจากธัญพัฒน์การ ทอด นี่ครับนี่นั่นคุณแม่นะคุณแม่นะเนี่ยตัวเล่นใหญ่นะฮะเนี่ยตัวเล่นใหญ่นะฮะนี่ครับ
คุณแม่หนูเองค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะเริ่มทำจากแป้งก่อนเลยนะคะเราก็นำน้ำสะอาดเนี่ยค่ะ2ถ้วยตวงเนาะก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็นำเกลือ1ช้อนชานะคะใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็นำแป้งสาลีเนี่ยค่ะเทใส่ลงไปแล้วก็เอามานวดให้มันเข้ากันจนกว่าแบบน้ำมันจะแห้งพอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะเติมน้ำอีก1ถ้วยตวงลงไปเพื่อมาคลึงกัน
เดี๋ยวก็คือเติมน้ำเข้าไปแล้วถึงค่อยเติมน้ำเพิ่ม
ใช่ค่ะมันจะทำให้มันเหนียวมากขึ้นแล้วก็ความยืดหยุ่นมันจะแบบมากขึ้นแล้วก็เราก็จะพักให้มันเซ็ตตัว
ครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นการผัดไส้นะคะก็เราจะนำเห็ดหอมนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็มาผัดก่อนเพื่อดึงดูดความหอมจากเห็ดหอมออกมาก่อนเป็นลำดับแรกเลยนะคะแล้วเราก็จะปรุงรสก่อนด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ2ช้อนชาค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ แล้วก็นำกะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้นะคะมาลงใส่ผัดกับผัดเห็ดหอม
ครับ
มาผัดเข้าให้เข้ากันก่อนนะคะแต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ต้องเติมน้ำเปล่าไปสัก2-3ช้อนชาก่อนเพื่อให้มันมีน้ำขลุกขลิก
อืม
ให้ผักมันแบบนุ่มขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะไปสักพักหนึ่งแล้วก็เตรียมวุ้นเส้นนะคะแล้วก็เอามาใส่ลงไปนะคะแล้วก็
ครับ วุ้นเส้นนี่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เตรียมแครอทไปด้วยเพิ่มสีสันให้กับ
ครับ
ไส้ผักของเรานั่นเองค่ะ
ใช่
เราผัดไปสักพักให้มันเข้าที่นะคะแล้วก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะได้เป็น
นี่ ได้ไส้
ไส้ผัก
จะได้ไส้ผักแล้ว
ใช่ค่ะกะหล่ำปีวุ้นเส้นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเราจะทำน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณของทางร้านนั่นเองนะคะเราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะประมาณครึ่งถ้วยนั่นเองนะคะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
ลงไปบนน้ำเปล่าเท่าไหร่
ใช่ประมาณ2ถ้วยตวงค่ะ
2 ถ้วยตวงแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวเท่าไหร่
ค่ะ 1กิโลค่ะ
1 กิโลครับ
ใช่ค่ะพอเคี่ยวไปเคี่ยวให้เรื่อยๆนะคะจนน้ำตาลละลายเนี่ยพอละลายได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำจิ้มบ๊วยลงไปครึ่งถ้วยในเป็นเคล็ดลับพิเศษของทางร้านจริงๆนะคะ
อ๋ อ เคล็ดลับ มันจะอร่อยคือตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มเกลือไป2ช้อนโต๊ะเพิ่มความเค็มตัดเปรี้ยวกับมะขามนั่นเองค่ะ
นี่
พอเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นำพริกที่เราสดปั่นเนี่ยมาใส่2ช้อนโต๊ะ ถ้าแบบอยากเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะไปขาย
ใช่ค่ะแล้วก็เคี่ยวประมาณ1ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเลยนะคะพอเคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะไปเตรียมน้ำแล้วกันนะคะแป้งกับแป้งมันเนาะมาละลายน้ำแล้วก็มาเทใส่
ครับ ใส่สักกี่กระบวย
2กระบวยก็พอแล้วค่ะแต่ว่าเวลาใส่นี่ต้องคนไปด้วยเนาะใช่ค่ะมันแป้งกันเกาะติดกันค่ะ
พอ ตลอด ไม่งั้น มันจะกลายเป็นก้อนอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้คือแป้งที่เรา
แป้งที่เราพักไว้นานประมาณเท่าไหร่
ประมาณ30นาทีก็พอแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมที่นี่ยังทำอันนี้เองอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะทำทุกอย่าง
ทำแป้ง
เราไม่ได้ซื้อนะครับ
เองหมด ใช่ค่ะ
นี่ฮะที่ร้านนี้คือทำเองนะฮะแป้งทำเองนะท่านผู้ชม แล้วนวดแป้งอย่างนี้แล้วก็ทำแป้งแต่นี้ความยากมันจะอยู่ตรงนี้
ห่อใช่ค่ะเพราะว่าต้องมีประสบการณ์อย่างหนึ่งเลยเพราะถ้าห่อปุ๊บเนี่ยเพราะเราใส่ไส้เยอะถ้าเราแบบใส่ไส้น้อยไปมันก็ไม่ดีมันจะโหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอใส่แบบปุ๊บเราก็ต้องแบบห่อให้ดีๆแล้วก็ทาด้วยแป้งน้ำมันเพื่อมันไม่ให้แบบเวลาทอดไปแตกนั่นเองค่ะ
ใช่ แล้วทาด้วย นั่นละใส่นี่ลงไป
ทอด
ใช่ต่อไปก็ทอด
อุณหภูมิ
อุณหภูมินี่ประมาณอยู่ที่ไฟปานกลางค่ะพอเราทอดลงไปเรื่อยๆเราค่อยเร่งไฟให้มันแรงขึ้นพอมันเหลืองพอได้พอดีนะคะก็ตามรูปเลยนะคะก็ยกตักขึ้นมาได้เลยนะคะ
ไฟปานกลาง อ๋อ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมกับน้ำจิ้มของเรา
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำ ใช่น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มของหนูเนี่ยมันต้องแบบโรยถั่วด้วย
อ๋อใช่
โรยถั่วออกมาเพราะว่าน้ำจิ้มพอกินกับถั่วเนี่ยมันเป็น signature ของการแบบกินปอเปี๊ยะสดเอ๊ยปอเปี๊ยะทอดอยู่แล้วนะคะ
ถั่วทำเองไหม
ใช่ค่ะถั่วลิสงเราคั่วเองกับมือพริกแห้งเราก็คั่วเองกับมือด้วย
คั่วเองเหรอ นี่ครับท่านผู้ชม
มันทำให้มันไม่เหม็นหืนค่ะมันจะหอมนะคะ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลย
โรย ผักชีโรยหน้าค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมและนี่คือเปาะเปี๊ยะไส้ผักวุ้นเส้นครับ โอ้ท่านผู้ชมครับคนทำมาตั้งแต่10 ขวบนี่มันมีค่ามากๆเลยนะ10 ขวบเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านสังเกตไหมวันนี้ผมแทบไม่ได้ถามไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะนี่ขนาดบอกว่าตื่นเต้นนะนี่ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ
แป้งทำเองนี่มันเท่มากๆท่านผู้ชมมันต้องบางกรอบ มันต้องกรอบนอกนุ่มในข้างในมันเป็นไส้ถูกไหม signature ของเขาก็คือหอมเห็ดฮะ คนที่ไปกินมังสวิรัติใช่ไหมฮะกินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
กินได้อย่างสบายเลยใช่ไหมมันมีความสุขมากๆเลยนะครับแล้วจริงๆความกรอบความอร่อยความหวานมันต้องมาตายที่น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มมันต้องอร่อยถ้าน้ำจิ้มของเปาะเปี๊ยะ และน้ำจิ้มของการทอด ไม่อร่อยอยู่ไม่ได้ครับ อาหารจะอร่อยเนี่ยน้ำจิ้มเป็นตัวสำคัญมากเพราะเราคือการทอดเขาจึงเน้นมากๆเป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณมะขามเปียกนะครับจริงๆแล้วถั่วคั่วก็ต้องทำเองนะครับพริกก็ต้องพริกป่นก็ต้องทำเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างถ้าไม่ทำเอง มันเชื่อไม่ได้ครับมันไว้ใจไม่ได้ใครจะมาว่าเราอร่อยไม่อร่อยหืนหืนเราจะรู้ตัวเองเพราะเราทำ
ใช่ใช่ค่ะทำเอง
ถูกไหมคุณอ๋อครับ
คืออันนี้เจ๋งมากนะคุณผู้ชมครับ ผมพยายามหาอยู่ว่าผมเคี้ยวแล้วเสียงอะไรมันดังอยู่ตลอดเวลา คือเสียงตัวแป้งที่เขาทำเองเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ผมกินครั้งแรกโดยยังไม่จิ้มก่อนนะครับ โดยตัวไส้กับแป้งเนี่ยมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วก้อนหนึ่ง จากนั้นปุ๊บพอเราเพิ่มรสชาติด้วยการจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปที่มีถั่ว มันเพิ่มเข้าไปอีก แล้วพอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆ มันมีเสียงความกรอบของตัวแป้งที่เขาทำเองอะฮะ มันทำให้ feeling ของเวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยมันจะแบบครับครับครับอร่อยมากหอม
คุณโกครับ
คือพอหนูได้เห็นวิธีการคือเราเห็นจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
เราก็ประเมินได้อย่างหนึ่งว่าอ๋อก็คือปอเปี๊ยะทอดนั่นแหละ
อืม อืม
แต่พอหนูมาได้ดูวิธีการกระบวนการในการทำวันนี้
ที่เขาทำ
หนูนึกถึงคำพูดของอาต๋อยอย่างหนึ่งว่า อาหารที่เป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น ที่มันอยู่มายาวนาน คือเขาใส่ใจในทุกขั้นตอนในการทำวัตถุดิบ
ถูก
อันเนี้ยคุณผู้ชมถ้าเป็นบางเจ้าหนูไม่ได้ว่าใครหรือว่าอะไรบางเจ้าก็ไปเอาแป้งมา แล้วก็มาห่อก็ทำไส้ของเรา
ใช่
น้ำจิ้มก็ไปซื้อเข้ามา ก็ทำมาทำแล้วก็ทำไปถูกไหมฮะแต่อันเนี้ย
น้ำจิ้มขวดเยอะแยะไป
น้ำจิ้มขวดเยอะแยะอันนี้คุณผู้ชมเขาเคี่ยวเอง
ไม่ใช่ ทุกอย่าง
ถั่วคั่วเองพริกคั่วเองแป้งทำเองผสมเองไส้ คือทุกอย่างคุณผู้ชม มันเลยออกมารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ปอเปี๊ยะธรรมดาคุณผู้ชมหนูอยากให้ลองนะครับร้าน ธัญพัฒน์การทอดอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพทุกที่นะครับเมนูปอเปี๊ยะไส้ผักวุ้นเส้นเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
การทอด
ดูนะดีใจดีใจนะดีจริงๆแล้วการทอดของเราไม่ได้มีแต่แค่นี้นะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยจริงๆอันนี้
ใช่ค่ะเราก็ยังจะมีข้าวโพดทอดเผือกทอดนะคะแล้วก็มันม่วงทอดอีกมีเต้าหู้ทอดอีกแต่วันนี้เรามาเสนอแค่ปอเปี๊ยะทอดให้ท่านผู้ชมดูนะคะแต่หน้างานคือมีหลายอย่างเลยทั้งกุ่งเจียงเอยกุ่งเจียงไชเท้ากุ่งเจียงเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น signature ที่แบบไม่ได้หากันกินง่ายๆก็ไม่หาได้ยากมากๆเลยถ้าพูดอีกแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ
เอาจริงๆเลยนะฮะขอให้เป็นเรื่องทอดเถอะเพราะเราคือธัญพัฒน์การ
ใช่ค่ะ
การทอด
ทอด
ใช่
เราจะไม่แคร์ใครทั้งสิ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจินนิพัฒน์ขอขอบคุณร้านธัญพัฒน์การทอด ผมบอกให้อย่างเวลาที่ท่านไปครัวคุณต๋อยยกทัพมันข้อดีของร้านเขาเวลาที่มันทอดสดๆนะครับ
ใช่
ฮะ
เพราะฉะนั้นที่มาตอนหั่นยังดังกรอบกรอบอยู่เลยเพราะฉะนั้นคนที่กินในงานก็จึงมีความสุข
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าใส่ปี๊บมาแล้วก็มานั่งรออยู่ไม่ใช่นะเราทำสดหมด
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างของครัวคุณต๋อยครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ติดตามชมรายการของเรานะครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ